สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเช้านี้ที่นครพนมประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับมุกสุพิศราค่ะคุณผู้ฟังคะเช้านี้ค่ะมุกมี ห้า นโยบายนะคะของกระทรวงแรงงานที่กำลังขับเคลื่อนเพื่อยกระดับแรงงานไทยให้ครบทุกมิติค่ะโดยหลังจากที่นายพงษ์กวินจึงรุ่งเรืองกิจนะคะได้เริ่มปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นทางการในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก็ได้ให้คำมั่นสัญญาว่าจะปฏิบัติทำหน้าที่อย่างเต็มความสามารถเพื่อให้ประชาชนและแรงงานไทยมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะซึ่งทางกระทรวงแรงงานเองก็ได้มี ห้า นโยบายเพื่อให้แรงงานไทยมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแล้วก็มีรายได้ที่สูงขึ้นด้วยเช่นกันค่ะเริ่มที่นโยบายแรกนะคะก็คือ เอ ไอ เพื่อยกระดับแรงงานไทยซึ่งจะเร่งพัฒนาหลักสูตร เอ ไอ ให้สอดคล้องกับภาคการผลิตและบริการพร้อมดึงแรงงานทุกกลุ่มเข้าสู่กระบวนการฝึกทักษะบูรณาการความร่วมมือกับทุกภาคส่วนแล้วก็ใช้กลไกพรบส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงานกระตุ้นภาคเอกชนร่วมพัฒนาทักษะแรงงานด้าน เอ ไอ ให้ทันต่อความต้องการของตลาดค่ะไปกันต่อที่นโยบายที่สองนะคะก็คือการคุ้มครองแรงงานอย่างเท่าเทียมโดยจะผลักดันกฎหมายแรงงานใหม่ให้ครอบคลุมแรงงานนอกระบบกว่า ยี่สิบเอ็ด ล้านคนเพื่อเข้าสู่กระบวนการนิติบัญญัตินำไปสู่การบังคับใช้โดยเร็วเพราะว่าปัจจุบันค่ะมีการทำงานในรูปแบบใหม่ๆเกิดขึ้นมากมายซึ่งทางกระทรวงแรงงานจะต้องดูแลแรงงานทุกกลุ่มอย่างเท่าเทียมกันพร้อมที่จะศึกษารูปแบบการทำงานใหม่เพื่อพัฒนากฎหมายและระบบประกันสังคมให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้นค่ะ และนโยบายที่สามนะคะนโยบาย Learn to Earn เพราะว่าเยาวชนช่วงอายุ สิบห้าถึงสิบแปด ปีในปัจจุบันนี้ค่ะมีความสามารถรอบด้านจึงต้องสนับสนุนและส่งเสริมเพื่อนำไปสู่การหารายได้เสริมระหว่างเรียนแล้วก็ยังเป็นการสร้างเสริมประสบการณ์สร้างทักษะใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ซึ่งขณะนี้นะคะก็ยังมีกฎหมายคุ้มครองที่ชัดเจนซึ่งกฎหมายอนุญาตให้เด็ก สิบห้าถึงสิบแปด ปีทำงานได้ต้องเป็นการทำงานที่ไม่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพร่างกายแล้วก็จิตใจและต้องไม่มีความเสี่ยงที่ก่อให้เกิดอันตรายต่อเยาวชนก็ได้มอบหมายให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะเร่งสร้างการบูรณาการความร่วมมือระหว่างกระทรวงแรงงานกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมแล้วก็ผู้ประกอบการในการสนับสนุนและส่งเสริมเยาวชนเพื่อผลักดันให้นโยบายนี้นะคะเกิดประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ นโยบายที่สี่ค่ะการสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจโดยการยกระดับรายได้ให้แก่แรงงานไทยซึ่งจากข้อมูลของสำนักงานประกันสังคมนะคะผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมมีอยู่ประมาณ ยี่สิบสี่ ล้านคนที่แม้ว่าในช่วงปีนี้มีการปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำแล้วถึงสองรอบทำให้แรงงานในบางพื้นที่แล้วก็บางสาขาอาชีพได้รับค่าจ้างในอัตราวันละสี่ร้อยบาทและผู้ประกันตนอีก สองจุดสาม ล้านคนซึ่งเป็นแรงงานไทย หนึ่งจุดแปด ล้านคนยังได้รับค่าจ้างที่ไม่ถึงวันละสี่ร้อยบาทนะคะสะท้อนให้เห็นว่าแรงงานกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีรายได้เกินสี่ร้อยบาทต่อวันแล้วแต่ในอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะซึ่งเป็นแรงงานไทย หนึ่งจุดแปด ล้านคนเนี่ยที่ยังได้ค่าจ้างไม่ถึงวันละสี่ร้อยบาททางกระทรวงแรงงานก็จะมีการเร่งยกระดับรายได้ของแรงงานกลุ่มนี้โดยด่วนนะคะซึ่งระยะแรกจะมีการฝึกอบรมพัฒนาทักษะฝีมือแรงงานกลุ่มนี้ไม่ว่าจะเป็นการ reskill upskill เพื่อที่จะให้แรงงานกลุ่มนี้มีทักษะฝีมือที่ได้มาตรฐานที่จะเข้าสู่ระบบการจ้างงานตามมาตรฐานฝีมือแรงงานทำให้ได้รับค่าจ้างสูงขึ้นเกินกว่าวันละสี่ร้อยบาทพร้อมพัฒนากลไกค่าจ้างขั้นต่ำและโครงสร้างค่าจ้างให้มีประสิทธิภาพในระยะยาวค่ะและนโยบายสุดท้ายนะคะการจัดระเบียบแรงงานต่างด้าวที่ทำงานในประเทศไทยอย่างเร่งด่วนเนื่องจากปัจจุบันแรงงานต่างด้าวมีส่วนในการขับเคลื่อนภาคการผลิตและภาคบริการของประเทศไทยแต่อย่างไรก็ตามค่ะไม่สามารถปล่อยให้มีการใช้แรงงานต่างด้าวโดยขาดการควบคุมซึ่งจะทำให้เกิดปัญหาต่างๆตามมาดังนั้นทางกระทรวงแรงงานจะเร่งจัดระเบียบแรงงานต่างด้าวที่ทำงานในประเทศอย่างเร่งด่วนซึ่งจะมีการประชาสัมพันธ์ให้แรงงานต่างด้าวนะคะที่ทำงานอยู่ในประเทศไทยในปัจจุบันเข้าสู่กระบวนการขออนุญาตหรือผ่อนผันให้ทำงานในประเทศไทยตามที่กฎหมายกำหนดให้ครบถ้วนตามจำนวนแล้วก็จะบังคับใช้กฎหมายที่เกี่ยวข้องอย่างเคร่งครัดเพื่อแก้ไขปัญหาการลักลอบทำงานและการทำงานที่เป็นการแย่งอาชีพคนไทยค่ะ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะการขับเคลื่อนห้านโยบายหลักล้วนเป็นแนวทางสำคัญที่จะผลักดันให้แรงงานไทยก้าวทันการเปลี่ยนแปลงของโลกยุคใหม่อย่างมั่นคงและยั่งยืนไม่เพียงแต่เป็นการเสริมสร้างทักษะและศักยภาพของแรงงานเท่านั้นแต่ว่ายังเป็นการสร้างความเป็นธรรมเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศเปิดประตูสู่โอกาสใหม่ๆนะคะเพื่อให้แรงงานไทยพร้อมรับมือกับความเปลี่ยนแปลงของโลกยุคใหม่ได้อย่างมั่นใจแล้วก็ก้าวไปข้างหน้าอย่างมีศักดิ์ศรีในตลาดแรงงานทั้งในประเทศแล้วก็ระดับสากลด้วยค่ะเอาล่ะค่ะคุณผู้ฟังวันนี้ก็หมดเวลาของรายการเช้านี้ที่นครพนมแล้วค่ะมุกสุพิศราต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ